มีโอกาสเป็นกันเยอะมากนะสิบล้านคนนะเราจะมีวิธีการรักษาแบบใช้ยาใหม่โดยการเติมอินซูลินแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเราจะได้เลือกยาได้ถูกแล้วยานี้ก็จะได้มีผลข้างเคียงน้อยมันช่วยให้ตับอ่อนของเราอะผลิตอินซูลินเองได้ด้วยการรักษาของเบาหวานเนี่ยนะมันมีการรักษาอยู่สามอย่างฟูจิครับพูดถึงเรื่องเบาหวานในประเทศญี่ปุ่นมีคนเป็นถึงสิบล้านคนแล้วคิดว่าประเทศไทยมีเยอะขนาดไหนครับในเด็กก็จะมีเบาหวานประเภทหนึ่งในผู้หญิงก็จะมีเบาหวานอยู่ประเภทหนึ่งในผู้ชายก็มีเบาหวานอยู่ประเภทหนึ่งในคนชราก็มีอาการที่แตกต่างกันไปดังนั้นทุกคนมีโอกาสเสี่ยงเมื่อมีโอกาสเสี่ยงทำไมเราจะไม่เรียนรู้เรื่องเบาหวานให้รู้ไปเลยเราจะได้รู้แล้วก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมได้เคยรู้ไหมว่าเบาหวานมีแบบ type หนึ่ง type สอง type หนึ่งเป็นยังไง type สองเป็นยังไงใครเคยรู้บ้างแล้วเบาหวานเนี่ยดูแล้วเป็นเรื่องธรรมดาแต่มันเป็นโรคแทรกซ้อนทำให้ตาบอดเป็นโรคประสาทเป็นโรคอัลไซเมอร์เกี่ยวข้องกับมะเร็งเรื่องราวเป็นยังไงดูให้รู้กัน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานกันครับถามเพื่อนๆว่าเบาหวานอาการแบบไหนแล้วอะไรคือเบาหวานครับเคยรู้ไหมครับเราก็เคยได้ยินใช่ไหมฉี่มีมดขึ้นหรืออะไรกันแน่นะเบาหวานมันคืออะไรเบาหวานเป็นอย่างนี้ครับเวลาเรากินน้ำตาลเยอะๆไม่ว่าในก๋วยเตี๋ยวในกาแฟในขนมมีน้ำตาลเยอะเลยนะครับรวมถึงข้าวขาวด้วยนะฮะถ้าเรากินบ่อยๆนะฮะเราจะมีฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลินอินซูลินเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยย่อยน้ำตาลให้มันสลายออกไปแต่ถ้าเราใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆนะกินหวานๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินเราเนี่ยมันจะไม่พอหรืออินซูลินเนี่ยมันจะย่อยน้ำตาลไม่ได้ในกรณีที่ย่อยน้ำตาลไม่ได้ก็จะมีน้ำตาลเหลือในเลือดของเราก็ทำให้เราป่วยเป็นโรคต่างๆมากมายอย่างที่บอกเป็นโรคแทรกซ้อนต่างๆครับถามหน่อยครับว่าใครไปตรวจเลือดแล้วน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงแล้วนะแล้วคุณปล่อยไว้บ้างหลายคนน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงนะหมอก็บอกขึ้นสูงเฉยๆพยายามลดน้ำตาลนะพูดเบาๆเขาไม่ได้เตือนว่ามันอันตรายขนาดไหนพ่อผมมันน็อกไปแล้วเกือบเสียชีวิตเพราะอะไรครับพ่อผมก็ไปตรวจน้ำตาลในเลือดมันขึ้นสูงนะก็คงไม่เป็นไรน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงคงไม่เป็นไรนะกินข้าวเสร็จกินไอติมนะกินของหวานทุกวันทุกวันทุกวันนะแล้วมีวันหนึ่งครับเขาน็อกคือหายใจไม่ออกแล้วเขาน็อกพอดีคนที่บ้านมีคนอยู่แล้วผมไม่อยู่ที่บ้านเรียกรถพยาบาลมาหยุดหายใจไปหลายนาทีเกือบไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีน้ำตาลในเลือดเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยอยู่ๆมันน็อกขึ้นมากระทันหันได้ทุกคนเลยนะต้องระวังให้ดีนะครับแล้วเพื่อนๆหลังจากนั้นครับก็จะมีเบาหวานแบบอ่อนๆกับเบาหวานแบบแรงๆเบาหวานแบบที่แรงแล้วเขาจะใช้ตัวคล้ายๆ stick แบบนี้นะฮะซึ่งมันจะเป็นเข็มมาจิ้มที่ท้องพอมาจิ้มที่ท้องเสร็จมันก็จะเติมอินซูลินเข้าไปเติมวันละสามครั้งถึงสี่ครั้งก่อนกินข้าวก็ต้องมาเติมแล้วบางทีถ้าฉลาดถ้ามีตัวเจ๋งๆนะก็คือมามีการมาวัดว่าค่าน้ำตาลวันนี้เท่าไหร่ค่าน้ำตาลเท่าไหร่ก็จะเติมอินซูลินแต่ถ้าเติมเยอะๆเติมบ่อยๆทำให้อนาคตไตเราเสียไตเราพังครับแล้วในร่างกายเรามันจะมีอินซูลินไม่พอเราก็เลยต้องเติมอินซูลินเพื่อช่วยย่อยน้ำตาลแต่ปรากฏว่าถ้าเราเติมอินซูลินเยอะเกินไปเกิดอะไรขึ้นครับก็จะทำให้อินซูลินในท้องของเราเนี่ยมันย่อยน้ำตาลเยอะเกินไปย่อยน้ำตาลเยอะเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นครับเราจะขาดน้ำตาลเมื่อเราขาดน้ำตาลก็จะน็อกอีกเหมือนกันครับมีเยอะเกินไปก็น็อกมีน้อยเกินไปก็น็อกครับเพราะฉะนั้นเคยได้ยินไหมต้องหาลูกอมมากินอยู่เรื่อยๆแต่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  วันนี้มีวิธีการรักษาแบบใหม่ อันนี้เราจะมีวิธีการรักษาแบบใช้ยาใหม่ โดยการเติมอินซูลินแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น เฮ้ยเจ๋งไหม ถ้าเพื่อนๆรู้ในตอนนี้เราจะได้เลือกยาได้ถูก แล้วยานี้ก็จะได้มีผลข้างเคียงน้อย แล้วไม่ต้องเติม สามสี่ รอบต่อวันน่ะแล้วเดือนหนึ่งต้องฉีดกี่รอบอ่ะเก้าสิบ ครั้งต่อเดือนก็เหนื่อยเลยนะ สามสิบ วัน โอ้โหเก้าสิบ ครั้งจิ้ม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 โอ้โหทรมาน แล้วเรามานั่งกลัวอีกว่าอินซูลินมันเยอะเกินไปมันจะขาดน้ำตาลหรือเปล่าใช่ไหมใช้วิธีนี้ครับ ตัวที่หนึ่งนะครับใช้ตัวที่ชื่อว่านะครับ เอส จี แอล ที สอง โซไงยังกุเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Sodium Glucose Co-Transporter ทู มันเจ๋งยังไง มันช่วยไล่น้ำตาลออกทางฉี่ครับ และมียาตัวใหม่ครับ ตัวที่ สอง ที่ชื่อว่า จี แอล พี วัน Jyotai Sadoyaku เรียกว่า Glucagon Like Peptide วัน Receptor Agonist ทำไมผมถึงบอกชื่อเพื่อนๆจะได้ไป search อินเทอร์เน็ตได้ครับ มันเจ๋งอย่างนี้ครับ ตัว จี แอล พี วัน เนี่ยนะฮะ มันช่วยให้ตับอ่อนของเราอะผลิตอินซูลินเองได้ด้วย และไม่พอเมื่อผลิตอินซูลินก็สามารถย่อยน้ำตาลได้ดีด้วย และไม่พอเวลามีอินซูลินเยอะย่อยน้ำตาลเยอะจำได้ไหมก็จะทำให้ขาดน้ำตาล แต่ตัวนี้มันช่วยให้เราย่อยน้ำตาลไม่เยอะเกินไปทำให้เราไม่ขาดน้ำตาล ไม่ต้องกลัวการขาดน้ำตาล และไม่พอเราจะฉีดแค่วันละหนึ่งเข็มเท่านั้น แทนที่จะฉีดวันละสามเข็ม แล้วเอามาผสมผสานกันได้ด้วยเนี่ยเพื่อนๆผมถึงเอาข้อมูลนี้ไว้เพราะอะไรเพราะบางทีโรงพยาบาลเขาไม่ได้ใช้ยาแบบนี้ คุณก็ไปถามดูว่ามียาแบบนี้ไหมเมื่อเรารู้วิธีการรักษายาแบบนี้ก็จะทำให้เรามีทางเลือกที่ดีกว่า เพราะถ้าเราไม่รู้หมอไม่บอกกำหนดให้ใช้ยาแค่นี้ เราก็ใช้ยาแค่นี้ แล้วเราก็ต้องฉีด สาม ครั้ง สาม ครั้งแล้วเราก็กลัวว่าเราจะขาดอินซูลิน คุณต้องรู้ครับ และการรักษาของเบาหวานเนี่ยนะมันมีการรักษาอยู่ สาม อย่าง คือเรื่องยาและเรื่องการกินและเรื่องการออกกำลังกาย เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องยาแล้วอันที่ สอง ให้พูดถึงเรื่องการกินครับเรื่องการกินก็เป็นเรื่องสำคัญครับหลายโรงพยาบาลหลายที่บอกว่าให้ลดอาหารลดอาหารลดอาหาร แต่ในยุคใหม่ของประเทศญี่ปุ่นเขาบอกว่าไม่ได้ลดอาหาร เราขาดสารอาหารในเบาหวานแต่คุณกินน้ำตาลเยอะเกินไป เราควรจะเลือกอะไรครับ ข้อมูลในนี้บอกว่าในโรงพยาบาลที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพยายามให้ลดการกินให้ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย แคลอรี่ แต่ในชีวิตประจำวันเราใช้พลังงานถึง สองพันสองร้อย แคลอรี่ เอ้าเราก็รู้สึกเราเหนื่อยเราลำบากนะครับปรากฏว่าคนที่เป็นเบาหวานที่วัยเกิน หกสิบห้า แล้วนะฮะจะเป็นอีกโรคหนึ่งก็คือโรค sarcopenia เป็นโรค sarcopenia คืออะไรเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแอเคยเห็นไหมครับว่าเวลาเดินช้าๆเดินเอื่อยๆคิดเอื่อยๆเดินช้าๆขยับคิดไม่ค่อยออกนี่คือโรค sarcopenia มีผลวิจัยบอกว่าคนที่ใกล้จะเสียชีวิตแล้วจะเป็นโรค sarcopenia เยอะนะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแอเราก็จะมีพลังงานในการคิดพลังงานในการเดินพลังงานในการตอบโต้น้อยลง อย่าให้เป็นโรค sarcopenia เมื่อเราไม่เป็นโรค sarcopenia เราก็จะแข็งแรงนานที่บอกว่าเป็นโรคชราภาพนี่คือโรค sarcopenia เยอะนะฮะเพราะอะไรครับเพราะเราขาดโปรตีนครับในเบาหวานให้เปลี่ยนจากเนื้อวัว เนื้อหมูเปลี่ยนเป็นเนื้อปลา เนื้อปลาจะมีวิตามินดี และเกลือแร่และโปรตีนที่ดีกว่าให้เราเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นคนธรรมดาก็ควรจะเปลี่ยนนะครับเพื่อเราป้องกันไม่ให้เป็นเบาหวานบวกกับผัก ยี่สิบสี่ ชนิดและบวกรากของผักแล้วก็พวกสาหร่ายบวกกับแคลเซียมกับบวกกับแมกนีเซียมอะไรต่างๆให้ครบถ้วนครับคนส่วนใหญ่ขาดสารอาหาร คนที่เป็นเบาหวานกินน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลกินขนมน้ำตาลขนมแต่ไม่ได้กินผักผักนี่เป็นตัวที่ช่วยทำให้น้ำตาลเนี่ยลดลงได้ด้วยนะฮะมันช่วยกว่าพวกน้ำตาลต่างๆแล้วพวกผักพวกนี้มันคืออาหารที่จะทำให้จุลินทรีย์เราเนี่ยไปกระตุ้นฮอร์โมนที่สร้างอินซูลินได้มากขึ้นด้วยนี่ก็คือสำคัญเลยถึงบอกว่าในวัย ห หกสิบห้า ในวัยที่อายุมากขึ้นเนี่ยเราขาดกล้ามเนื้อเพราะไม่มีสารอาหารพอในการสร้างกล้ามเนื้อเคยได้ยินไหมว่าบอกว่า carbo last เคยได้ยินไหม carbo carbo คือคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้ง last คือที่สุดก็คือช้าที่สุดดังนั้นเราควรกินเนื้อก่อนกินผักก่อนแล้วค่อยกินข้าวตามทีหลังเคยได้ยินไหมว่าเรากินข้าวแล้วเราใส่น้ำจิ้มไอ้น้ำจิ้มมันจะมีน้ำตาลเยอะไม่พอทำให้เราอยากกินข้าวขาวไงเปลี่ยนก็คือกินเนื้อก่อนกินผักท้ายสุดมีท้องว่างให้เหลือค่อยกินข้าวถ้าเรากินข้าวเราจะไม่อยากกินผักครับเราเอาข้าวไปเป็นสุดท้ายดูคุณจะกินผักได้เยอะเลยครับส่วนการออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งสำคัญแต่มีวิธีการออกกำลังกายแบบใหม่ยังไงฟังให้ดีครับมาดูของที่ผ่านมาก่อนนะครับการออกกำลังกายเนี่ยเขาแนะนำให้ออกกำลังกายสี่อย่างอันที่หนึ่งก็คือการออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนคือการแบบเดินแล้วหายใจเยอะๆก็คือพอเดินเยอะก็ ก็ใช้ออกซิเจนเยอะในการเผาผลาญการออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนบวกกำลังกายอีกอย่างก็คือการออกกำลังกายแบบใช้กล้ามเนื้อคือแบบเกร็งไง เนี่ยเวลาเกร็งเนี่ยจะกั้นหายใจใช่ไหมการเกร็งก็คือการสร้างกล้ามเนื้อและอีกอันนึงคือการออกกำลังกายแบบ balance คือยืนสมดุลนะยืนขาเดียวนะลองฝึกยืนขาเดียวและอีกอันนึงคือการออกกำลังกายแบบ stretch ก็คือการยืดเส้นยืดสายนะครับซึ่งสี่อย่างนี้นะครับสำหรับคนวัย หกสิบห้า วัยสูงอายุเนี่ยทำไม่ไหวทำยังไงก็บอกว่าออกกำลังกายแบบไม่ออกกำลังกายภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฮิอุนโดการออกกำลังกายที่แบบไม่ออกกำลังกายนะครับคือการสมมติว่าเราอ่านหนังสืออยู่เนี่ยหรือการดูทีวีเนี่ยยืนอ่านหนังสือยืนดูทีวีให้เราเขย่ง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 อย่างเงี้ยนะก็จะมีการสูบฉีดเลือดจากน่องของเราจากเท้าเราขึ้นมาบนหัวใจมันทำให้เราขยับได้มากขึ้นนะครับและการการนั่งถ้าเป็นไปได้ให้เรานั่งแบบตรงๆและการยืดเส้นยืดสายตอนที่เราดูทีวีอยู่นะเวลาทีวีโฆษณาแล้วเราก็ยืดเส้นยืดสาย โอ้โหลองทำดูก็ได้ลองทำดูมันจะรู้สึกสบายมากนะลองลองทำดูครับลองทำดูต่อไปฮะพยายามเดินขึ้นบันไดหรือเวลาเราไปสถานีรถไฟเนี่ยพยายามลงสถานีก่อนที่จะถึงหนึ่งสถานีแล้วเดินไปทำงานอะไรประมาณนี้ลองหาวิธีการในการเดินมากขึ้นยืนมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นในวันที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเพราะถ้าเราจะออกกำลังกายต้องมานั่งเปลี่ยนเสื้อมันจะหมดกำลังใจในวันที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเรายืนมากกว่าเดิมเราจะมีโอกาสที่เป็นเบาหวานหรือลดจากการเป็นเบาหวานได้ดีกว่าครับนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เป็นข้อมูลใหม่ๆที่เราไม่ค่อยรู้เพราะเพื่อนๆลูกๆหลานๆทุกคนมีโอกาสเป็นกันเยอะมากนะสิบล้านคนเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นอยู่และอย่างที่เราต้องระวังให้ดีคือมีการบอกมาแล้วว่าเราเป็นเบาหวานอยู่คือในเรื่องคุณมีน้ำตาลสูงแล้วคุณอย่าวู่วามเดี๋ยวมันจะไม่ทันถ้ามีน้ำตาลสูงแล้วกำหนดเรื่องการกินการออกกำลังกายและเรื่องยายานี่เราเรียนรู้ไว้ก่อนนะครับแล้วมันจะมีวิธีการออกกำลังกายโดยไม่ต้องเดินไม่ต้องวิ่งอยู่กับที่แล้วได้การลดการเป็นเบาหวานรู้ไหมว่าในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีน้ำตาลในเลือดเยอะถูกไหมฮะแต่คนที่แข็งแรงเนี่ยจะมีน้ำตาลในกล้ามเนื้อเยอะเพราะฉะนั้นมีวิธีการเปลี่ยนน้ำตาลให้ไปอยู่ในกล้ามเนื้ออย่างไรโดยไม่ต้องออกไปวิ่งโดยไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยมีท่าออกกำลังกายที่เราไปสัมภาษณ์คุณหมอมาแล้วและคนที่ทำท่านี้ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อทำให้หายจากการเป็นเบาหวานเจ๋งมากเลยถ้าใครอยากรู้เนี่ยให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบก็คือรู้ประมาณหนึ่งแต่ถ้ารู้ไว้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องนะฮะการลงทุนรู้เกี่ยวกับเรื่องหุ้นแต่เรารู้พวกนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราเพราะชีวิตเรามีค่ามากกว่าสิ่งอื่นเรียนรู้เพื่อสุขภาพร่างกายเราน่าจะดีกว่านะครับให้ add มานะถ้าไม่ add มาขออนุญาตไม่ตอบนะ add มาแล้วเขียนมาว่าครับขอท่าออกกำลังกายลดเบาหวานพิเศษแบบยุคใหม่โดยหมอญี่ปุ่นลองขอมาแล้วผมจะส่งคลิปฟรีให้กับเพื่อนๆแต่ต้อง add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาขออนุญาตไม่ตอบนะครับ